ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะคะฝากไปถึงบรรดาสาวงามค่ะที่ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการเปิดรับสมัครนะคะผู้ที่จะเข้าประกวดค่ะในส่วนของงานการจัดประกวดนางสงกรานต์ประจำปี 2562 เพื่อชิงเงินรางวัล 100,000 บาทพร้อมมงกุฎถ้วยรางวัลและก็สายสะพายในงานประเพณีสงกรานต์และก็ปีในสงกรานต์ประจำปี 2562 นะคะโดยตอนนี้เทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการเปิดรับสมัครไปแล้วนะคะจนถึงวันที่ 5 เมษายนนี้และก็จะทำการคัดเลือกผู้เข้าประกวดในวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายนที่หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่ผู้ที่สนใจสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันไปได้นะคะที่ฝ่ายส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสำนักการศึกษาเทศบาลนครหาดใหญ่หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.hatyaicity.go.th หรือว่าโทรศัพท์ไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 074-200-101 ในวันและก็เวลาราชการนะคะงานนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสำหรับผู้ที่จะเข้าประกวดนางสงกรานต์ประจำปีนี้เนี่ยชิงเงินรางวัลถึง 100,000 บาทพร้อมมงกุฎถ้วยรางวัลแล้วก็สายสะพายด้วยค่ะ